หนุ่มต้นคนอุบล
สวัสดีครับผมหนุ่มต้นคนอุบลครับพี่น้องวันนี้ก็ เป็น วิถี ของคนอีสานครับพาพี่น้องมาแง่ไข่มดแดงครับ เอาขึ้นไปอีกก็ขึ้นไปอีกแม่เอาเอาไปจ่ออันนั้นเลยเออ เดี๋ยวให้เบิ่งครับสาวเล็กครับวันนี้มาเอาสาวเล็กครับ ฮะ ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอกเอาครับ ให้สู้เบิ่งครับพี่น้องทางมดแดงเฮา
คือมีแต่ไข่หน่อย
ไข่ฝาเหอะไข่ฝา นี่ครับคอยหาไปครับนั่นนี่ห่างถึงนี่ ฮะ
จ้ะ
พูนถึงถึงพุ่นนี่ บ่ถึงบ่
บ่ถึง
บ่ถึงของมา
มันต้องไปฟังนะ มีแต่แม่
นี่ดิ ฮะ
มีแต่แม่แม่ ยังบ่มีเลย
ใช่ เอาขึ้นมาหิว
มีแต่แม่
เอาคอออกคอออก
มันยังบ่มี
กำลังกำลังล่ะไปหาทางไหม
ของเบิดบ่
ฮะ มากับสาวเล็กครับวันนี้พี่น้อง มาหากินหายาครับวันนี้ เหมือนมาหาเรียนวาวด้วยพี่น้อง แง่ไข่มดแดงครับ โอ้ยเข้าไปบ่ได้เลย ไปโก้ขึ้นเนาะไปโก้กี่หรอก นี่วะ
อืม
นี่วะเล็ก
อืม
ใหม่ๆเว้ย
เอาบ่ได้ดอก
ฮะ
เอาไว้หั่นล่ะ
เอายังบ่ได้บ่
อืม
โอ้เห็นไหนเห็นไหน
โอ้ ถืกหวดบ่น้อ ไข่มันยังน้อยอยู่
ฝาใหญ่นะ มา
นี่นะห่างใหญ่ต้น นั่นนั่นน่ะห่างใหญ่
ยังไง
เห็นดิบ่
ฮะ
นั่น พูน
โอ้ อืม
ขี้สูดว่าแม่นบ่ คันห่างใหญ่ปานนี้บ่มีก็ จบ
จบ
แสดงว่ายังบ่ไข่ ละสองห่างเลย
โอ้ยเนี่ย
เขย่าเขย่า
เออเออ เออ
เห็นอยู่บ่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
น้ำเด็ดแมว
ที่ซองมันเล็ก
บ่ มีแต่แม่
โอ้
มันยังบ่อันเป็นไข่ตัว
นี่จะใส่ฝา
อืม ใหญ่อยู่บ่ห่าง เอาห่างสุดท้ายเนาะ
นี่แหละ
นั่นดิจะเห็นอยู่บ่
กินอยู่
มือได้ก็สิมาอีก
ฮะ
ถ่ายก่อนบ่
ถ่ายก่อน ปัดมดแดงให้ในเครื่องไหน โอ้หังไม่ต่างใหญ่นะ
มันยังบ่ไข่ยังล่ะ
ถ้ามีสาวยาวคนนี้ดิจังคือ
คันมันมีคันมันไข่แหละมันบ่ต้องห่วงแล้วเป็นลายนั่นแหละ แต่บอกว่ายังบ่มาแหย่ <laughs> มันยังบ่ทันฮอด ไข่
เดี๋ยวไปเทเบิ่งสักครู่เนาะจังไงพี่น้องกันเบิ่ง
ผากเพื่อ
บรรยากาศก็ หาแรง เอาพี่น้องมาเบิ่ง เออเออ
ไว้นอ เนี่ยมันจะเป็นไข่แบบนี้
ถ่ายเนี่ย ถ่ายเอาเนี่ยนะ
แดดจุง ไข่มันยังบ่ใหญ่ต้นนี่ดิ
เออ
<laughs> นี่ดิ
อันละกินมันเดี๋ยวกินพี่น้องเนี่ย กินสดด้วย
บ่ มีแค่นี้แหละจังมันจังมันแย่ใหม่บ่
อ๋อไปอ๋อ
เอาไปใส่บ่ปลาบ่
เออ
ปลาดุกกินเบิดน่ะ จังมาเอาก็ได้ตัว
นี่หัวมัน นี่หัวมัน
เอ๊อะ มดกัด
หัวมัน
อืม เสียงหยังล่ะ
เสียงปืน ใส่ยังไงเมื่อ
ถุงบ่มีบ่
หมดเอาถุงมันหนำให้ลอง ไปปูครับนี่
เฮ็ดหยังเอาเบิด อยู่บ้าน อยู่บ้านจะเอิ้นต้นหยังก่อนนี่ ต้น
ใส่นี่แล้วนี่ตัว เด็กเท่เนี่ยหงเนาะ เท่ว่ะ
เอ๊อะ
เอาอยู่อ่ะ มดแดง
เอาตัวเนาะ
หนามากินเนาะพี่น้องเนาะข้าไปสิโคกยัง
บ่รู้ทางนี้ก็บ่รู้เลยนี่
ห่วงยังเหรอ
ห่วงซุ่ม
ห่วงซุ่มพี่น้องนี่ นี่สังเกตเบื้องนี่ครับนี่ดอกไปแนวนะ
แต่ว่าอยู่นี่บ่ บ่รู้ว่าเขาเอิ้น เอิ้นดอกหยัง เล่น แต่ก่อนก็เล่นแต่อันนี้
ไอ้ครับเป็นพี่น้องมันมีหนามบ่พี่น้องเสาเล็กคนนั้น กินไหนคนน่ะ
กกไม้มันก็สิมีหนามเบิดนั่นล่ะ เออ เออ นั่นล่ะ เฮ็ด เฮ็ดปลายแหลมแหลมไว้จั่งซั้นล่ะ <laughs>
วันนี้ก็เอาบัวเมื่อนั่งครับนี่พี่น้องนี่ บัวน้อยครับบัวน้อยเอาไป เอาไป ปลูกครับ ประดับบ่อปลาอะไรครับนี่ โอ้ได้ง่ายๆนะครับเด้อนี่ เอา ไปครับเดี๋ยวหนุ่มต้นที่เดินทางเมื่อนะครับพี่น้องมาดิ พี่น้องกะ มันนี้กะ บ่ผิดหวังครับพี่น้องนี่ครับ
บ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวังครับ แต่ไก่ฝานครับ กะบ่มีหยังครับมาลองมั้งครับ เพื่อนมีเนาะก็ถือว่า ยังบ่ผ่านครับอีกจักเดือนหนึ่งนะครับจะมาใหม่ คลิปนี้มีอะไรครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มต้นคนอุบลน้ำนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
หนุ่มต้นคนอุบล